เรื่องเมื่อกี้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าเราเป็นครูโค้ชใช่ไหมครับ เรารับผิดชอบหน้าที่ของเราก็พอ คือสร้างมาตรฐานและกฎขึ้นมา และ support ลูกศิษย์ของเรานักเรียนของเราจริงไหมแต่อย่างที่บอกครับ เราวิ่งตามนักเรียนทุกคนไม่ได้ วันหนึ่งคุณโตขึ้น คุณใหญ่มากขึ้น คุณเป็นมืออาชีพมากขึ้นอ่ะ คุณจะวิ่งตามทุกคนเพื่อให้ทุกคนพอใจเป็นไปไม่ได้เลย แต่คุณควรจะมีมาตรฐานที่คุณเป็นกฎที่คุณจะยืนหยัดและยึดมั่นมันไว้ คนส่วนมากทำให้คุณสั่นคลอนโลกภายนอก ลูกค้าหรือใครก็ตาม แต่คุณจะต้องมั่นคงในมาตรฐานตัวเอง ยืนหยัดเพื่อสิ่งนั้น ถ้าคนไม่เชื่อคุณ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบาย ถ้าคนไม่เห็นด้วยไม่จำเป็นต้องอธิบาย ถ้าคนต่อต้านคุณไม่จำเป็นต้องอธิบาย ถ้าคนไม่เข้าใจคุณไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะอะไรรู้ไหมครับ คุณค่าของการยืนหยัดมันมีความหมายในตัวมันอยู่แล้ว และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครต้องมายอมรับเรา เป็นคนที่คุณอยากเป็น แล้วเป็นให้ใหญ่ที่สุด นั่นคือคำตอบแล้วว่า คุณยืนหยัดเพื่อพวกเขาจริงๆ คุณไม่เคยหนีไปไหน แม้พวกเขาจะต่อต้านคุณ แม้พวกเขาจะไม่เห็นด้วย แม้พวกเขาจะไม่ชอบคุณ หรืออาจจะไม่ได้สนใจคุณ คุณไม่แคร์ไม่ได้แปลว่าคุณไม่รักทุกคนนะ หรือผู้คนที่คุณอยากช่วย แต่คุณกำลังทำให้พวกเขาเห็นว่า คุณคือครูผู้นำที่พวกเขาควรจะเคารพ อย่าคาดหวังให้ทุกคนต้องเคารพคุณนะแต่คุณเคารพตัวเองก่อน โค้ชครูส่วนใหญ่รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่เป็นที่รัก รู้สึกที่แบบจะไม่เป็นที่ยอมรับ ถ้ารู้สึกไม่ชูโรงตัวเอง คุณเป็นที่รักของทุกคนไม่ได้ค่ะ และนี่คือความทุกข์ทรมานของการเป็นครูโค้ช ถ้าคุณต้องคาดหวังว่าทุกคนจะต้องรักฉัน ทุกคนในคลาส สมมติคุณมี1,000 คน1,000 คนต้องรักฉัน no บางคนอาจจะแค่มาหาผลประโยชน์ เอาความรู้แล้วก็ไป บางคนอาจจะรักคุณจริงๆ บางคนอาจจะยึดติดและคาดหวังกับคุณ แต่มันก็ไม่เป็นไร คุณคือครูผู้นำ คุณยังต้องยืนหยัดในความเป็นคุณ อย่าเสียเวลาคาดหวังกับอะไร อย่าเสียเวลาอธิบายกับอะไร หน้าที่คุณยืนหยัดและไปยังเส้นทางที่มันควรจะไป เพราะการโฟกัสเท่านั้นมันแปลว่าคุณยังอยู่เพื่อพวกเขาทำให้พวกเขาดูสิว่าคุณยืนหยัดอยู่ตรงนี้ด้วยความถูกต้อง เพราะฉะนั้นอย่าลดมาตรฐานตัวเอง อย่าต้องวิ่งตามใคร อย่าต้องเปลี่ยนกฎเพื่อใครสักคน แต่จงรักษากฎให้คนรู้ว่าฉันคือครูผู้นำใครเข้าใจมากขึ้นครับ ยกมือหน่อยโอเคขอบคุณครับ